ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนทุกท่านนะครับ เมื่อนี้เอาจาวพร้าวมาให้กินครับ แต่จาวพร้าวนะครับ ตัวน้อยยังได้กินท่านแน่เพราะฉะนั้นตัวใหญ่กิน แย่งกินเบิดครับ จาวมะพร้าวมัน เวลากัดไปแล้วมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆนะครับ ตัวน้อยก็ได้กินนำนะฮะ เมื่อคืนฝนตกครับเมื่อคืนแต่ว่าขอกกับบ่ถึงกับแฉะนะครับ ขอกเปียกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่าย แดดออกก็คงแห้งนะฮะ ตัวน้อยน่าสิรอดทุกตัวนะครับสิบตัวนี่น่าสิรอดเบิดนะครับ มีได้ป้อนนมอยู่สองตัวนะครับสองตัวป้อนนมมาแต่เกิดเลยนะครับ ว่าแต่สิบ่รอดนะครับแต่ว่า <coughs> เริ่มกินอาหารได้แล้วครับ น่าสิรอดนะครับ กินอาหารได้นี่บ่ตายแน่นอนครับ พ่อพันธุ์นี่งามดีนะครับพ่อพันธุ์นี่โอ้ ขนดกดีเลยครับพ่อพันธุ์ ช่วงนี้ ตอนนั้น <coughs> นี่อวัยวอวัยวะเพศบวมแล้วครับไก่คลอดแล้วครับเดี๋ยวมื้ออื่น สิได้เฮ็ดคอก แยกออกมา เพราะว่าสังเกตได้นี่แนมมือครับพวงพวงนมเขาเริ่มหย่อนนะครับ อวัยวะเพศบวมนะฮะ เป็นสัญญาณที่ บ่งบอกให้รู้แล้วนะครับว่าไก่คลอดแล้วนะครับ จาวข้าวกินดีครับจาวข้าว กินเบิดนะครับ ตัวน้อยน่าจะเป็นคอกที่ห้าที่หกนะครับตัวน้อยนี่ นี่นะครับ ตัวเมียนี่บ่ทันโทรมปานใดนะครับ ให้อาหารดีอยู่ครับ จ่ายลูกดกครับตัวแม่ตัวนี้ กินบักพร้าวอย่างคักเลยครับบ่สนใจอาหารให้เลยบัดนี้ ให้กินบักพร้าว กัดทั้งเปลือกนะครับบักพร้าวฟังเสียง พูดนะ โอ้ อื้อหือ ฟังเสียงครับพี่น้องฟังเสียง มันส่ำใดนะครับ ความแข็งแรงของแขวมันส่ำใดนะครับ กัดบักพร้าวได้นี่เปลือกบักพร้าวได้มันบ่ธรรมดาเลยครับ ครับผมผมนำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับจะได้กลับไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ ผู้ใดสงสัย หรือมีปัญหาอิหยังเกี่ยวกับหมูป่าก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวสิหาข้อมูลมาตอบให้นะครับ ถ้า ถามมานะครับ ขอบคุณครับผม